ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเรา ploywariss อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็แปลกตากันนิดนึงเนอะเรามาเปิดคลิปกันในนอกสถานที่นะ แต่ว่าที่นี่ก็ไม่ใช่นอกสถานที่นะคะ ที่นี่คือที่บ้านเราเองนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปชมสวนแคคตัสนะคะ หรือต้นกระบองเพชรนั่นเอง สวนนี้ก็มีชื่อว่าแคคตัสอุ่นรักการ์เด้นนะคะ ก็อยู่ที่ตำบลวัดสำโรง อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะคะ เราก็เป็นคนนครปฐมเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนที่พี่กับแม่เราทำ แล้วก็ตอนนี้ยังเปิดให้แบบว่ามาซื้อได้อยู่นะคะ แต่ว่าจะเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ สิบโมงถึงหกโมงเย็นนะ แต่ว่าถ้ามีวันไหนที่จะเปิดเพิ่มหรือว่าจะปิดอะไรอย่างงี้ก็จะแจ้งทางหน้าเพจ Facebook นะ ถ้าทุกคนแบบว่าอยากสอบถามอะไร มีต้นนี้ไหม หรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถทัก inbox อ่า เพจ Facebook ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามที่เบอร์นี้ก็ได้เลยนะ ก็สำหรับใครที่อยากมานะคะ ก็สามารถเปิด จี พี เอส ได้เลยนะคะ พิมพ์ชื่อสวนแล้วก็ตามมาได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าช่วงนี้ใครที่ไม่อยากออกไปไหนนะ เพราะว่าโควิดมันระบาดหนักเลยเนาะ ก็สามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะ ส่งไวแน่นอนค่ะ แต่วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปทัวร์กันนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณข้างหน้านะคะทุกคน มันก็จะมาได้สองทางซ้ายกับขวานะ ก็ใครที่มาแล้วเปิด จี พี เอส มาปุ๊บ อันนี้ต้องชะลอนิดนึงเพราะป้ายมันจะอยู่ข้างใน ป้ายสองข้างเลยนะ นี่ แล้วก็ไปไปข้างในกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นข้างหน้าบ้านนะคะ ก็อันนี้ก็มีป้ายอีกแล้ว แล้วก็มีน้องเสือสองตัวตรงนี้นะ โอเคไป หลายๆคนที่มามักจะงงว่าที่นี่ใช่หรือเปล่า เพราะว่าเอ่อมีลูกค้าหลายคนนะคะที่บอกว่าที่นี่เหมือนโรงเรียนเด็กอนุบาลนะคะ <laughs> น่าจะด้วยความที่รั้วยาวๆ อันนี้มีกังหันด้วย แล้วก็บ้านที่ยาวๆมีหลายสี <laughs> เวลาปกติคนมาอ่าส่งของพวก Kerry Flat อะไรเงี้ย แค่บอกเขาว่าบ้านกังหันหรือว่าบ้านเอ่อแคคตัสนะคะ เขาก็จะอ๋อได้เลยเนาะ ก็ไป นี่ก็บ้านเราเอง บ้านนี้มีอายุแบบเก่าแก่มากทุกคน ห้าสิบหกสิบ ปีได้เลยนะ ยาวมาก อันนี้ก็สีมันอาจจะไม่เข้ากันนิดนึง เพราะว่าอันแม่ชอบอันไหนแม่ก็จะมาแปะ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 ส่วนนี้ก็เอ่อมีพระนะคะ แล้วก็มีป้าย <laughs> โอเคก็ตามนั้น เนี่ยมีพญานาคด้วย แม่ตั้งชื่อให้ด้วยนะ ริมโขงริมน้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ตัวนี้ก็มีอีกเนาะ นั่นแหละค่ะทุกคน ไป ก็ขับไปจอดรถข้างในหรือว่าหลังบ้านได้เลยนะคะ อันนั้นก็เป็นทางเข้าสวนนะคะ นั่นแม่เราเองทำงานอยู่ <laughs> อันนี้ก็ขายนะคะทุกคน ก่อนจะไปข้างใน อันนี้เราก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินขายเหมือนกัน แล้วก็มี พวกกระถางต่างๆมากมาย อืม ก็มีหินด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีของตกแต่งตึ๊ดๆๆๆมีปุ๋ยมียา มีป้าย มีทุกอย่างเลย อืม แล้วก็ถ้าใครที่เข้าไปแล้วเดินเหนื่อยๆนะคะ แล้วก็มีน้ำขาย อันนี้มีอยู่ในตู้เย็นด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีน้ำเนี่ยโซดาซ่าๆน้ำอัดลมต่างๆมากมาย นี่ก็เป็นทางเข้านะคะ ก็จะ มีหมา มีหมา เยอะแยะมากมาย ตัวนี้ชื่อ บึกบึก แต่คนมักจะกลัวเพราะว่ามันตัวใหญ่ แต่ว่ามันใจดีมากเลยทุกคน นี่ก็ขายนะคะ ขาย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  เข้ามาถึงปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนโรงแรกนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือโรงเรือนโรงแรก เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆแบบว่าไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แต่ว่าอาจจะ ไม่ได้บอกว่า เอ่อ รายละเอียดหรือว่าวันนี้ อันนี้ต้นอะไร อันนี้ต้นอะไร เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆก่อนแล้วค่อยมา อ่า ให้ดูทีละอันอะไรอย่างงี้นะคะ นี่ก็เดินข้ามสะพานมานิดนึงแล้วก็จะเจอเป็น อันนี้จะเป็นในส่วนโรงเรือนที่สอง ตรงนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ อันนี้คือไม่ได้ขายนะคะทุกคน ปกติก็จะเอาป้ายเนี่ยกั้นไว้เนอะ แต่ว่าวันนี้ปิดสวน ก็เลยเปิดไว้อย่างนี้นะคะ ส่วนนี้ก็ ขายนะคะ อันนี้ขาย โรงเรียนที่สอง แล้วไปต่อโรงเรียนที่สามกันก่อน นี่ก็ยังทำไม่เสร็จนะ ก็มีประมาณนี้นะอ่า อันนั้นก็จะมีส่วนที่เข้าไม่ได้เนอะ เพราะว่าเป็นในส่วนของแม่พันธุ์ที่ไม่ได้ขายนะคะ โอเค มาเริ่มกันที่โซนแรกนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นยิมโน แอล บี เอช บี ช้าง เอ่อ เมโลแคะ ยิมโนต่างๆ แล้วก็อันนี้น่ารักมาก อันนี้คือชูแมนเนอะ น่าจะรู้จักเพราะว่ามีดอก ดอกน้อยน่ารัก ส่วนตัวนี้ยังไม่ขายเนอะตามป้ายเลยค่ะ อันนี้คือน่าจะไม่ได้ขายนะคะ เป็นพวกแม่พันธุ์ มันเรียกว่าหางลิงใช่ไหม นี่ก็จะเป็นโลบิเวีย ดอกชิน ก็จะมีดอกประมาณนั้นมั้งคะ อืม มีโลบิเวียหลายอย่างเลย จะมีถังทองต้นจิ๋ว แมมเฮเลน เอชีนอฟ แก่มากแล้วนะ อันนี้ นี่ก็จะเป็นพวก เอ่อ ไมกราฟ ก็ใครที่เล่นพวก เอ่อ ยิมโนอะไรพวกนี้ก็น่าจะรู้ว่ามันแพงไหม พวกที่มันแบบสีๆสวยๆลายๆสวยๆอะไรอย่างเงี้ย เออ บางต้นก็สองหมื่น หมื่นหนึ่ง สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หรือก็เป็นพันก็มี ประมาณนี้นะคะ เยอะมาก นี่ก็อะไรไม่รู้แม่พันธุ์ น่าจะใช่ เหมือนตรงนี้น่าจะ ปกติน่าจะไม่ให้เข้านะคะ เป็นพวกแบบแม่พันธุ์เนี่ย หัวใหญ่ หัวสมองอะไรเนี่ย ใหญ่ๆ หืม ดูในกล้องไอ้พวกนี้น่ากลัวมาก อืม พวกไฟแอดโตนะคะ ก็มาเลือก เลือกลายเลือกอะไรอย่างงี้กันเนาะ เอสโพทัว ยิมโนคิส อันนั้นขายเป็นแบบ ยกถาดนะคะทุกคน กี่บาทเนี่ย สองหมื่นบาท ยกถาด อืม นักกล้ามนะคะ นี่มันจะมีกล้าม มีกล้ามด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มาต่อกัน นี่ก็อะไรเนี่ย ฮามาโตะ น่ารักดีนะคะ ก็มีเอ่อ คามิเน่ ขาว เล็บเหี่ยวอันนั้น อันนั้นคือต้นเล็กๆ แต่ว่าต้นใหญ่คืออยู่ตรงนั้นอันเมื่อกี้นะคะ ช้างม่อน เมโลแคะด่าง ตุ๊กตาไม้ รีบูเทียดอกสีชมพูทูโทน อันนี้ก็เหมือนจะน่ารักนะคะ ดอกดอกมันอะ นี่นิ้วทองคิส น่ากลัวจังเหมือนสมองเลย ส่วนตรงนี้ก็คือห้ามเข้านะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราเข้าได้ <laughs> ไป เราจะพาไปถ่ายให้ดู <coughs> นี่ก็เป็นในส่วนที่ยังไม่ขายนะคะ แต่ว่าก็แอบถ่ายมาให้ดู นี่ก็มาอีกช่องหนึ่งเป็น เออตลับเงิน นู่นนั่นนี่ก็ ทุกคนดูเอาเลย สตรอเบอรี่ อันนี้ก็ น่ารักดีนะ คลื่นสมองเหรอแม่แม่เท่า สุดท้ายของโรงเรือนที่หนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ นี่ก็มีรูปดอกให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีดอกนะคะ นี่ก็ต้นคริสต์มาส หรือว่าเขาอีกเรียก โอ้ย เรียกชื่อหนึ่งว่าอะไรไม่รู้นะคะ ไปต่อกันที่โรงเรือนที่สองนะคะ อันนี้คือ ต้นแม่พันธุ์ที่ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายเลยนะคะ ก็เลย นะให้ดูแค่ตรงนี้พอเนาะ ฝั่งขวากันต่อ นี่คือขายนะ อันนี้ นี่ก็หางลิงที่มันห้อยๆห้อยๆแบบนี้อยู่เมื่อกี้ แต่อันเมื่อกี้ไม่ได้ขายนะคะ มันก็จะมีดอกสีส้มแบบนั้น เยอะมาก ก็มีหางทองที่โตขึ้นมาหน่อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เมโลฟ้า ไดโนเสาร์ พริกเหลือง มะเฟือง สปินโน หนามพิกุล ลายตามากเลยอะเราร้อนมากตอนนี้ <laughs> นี่ก็หยกนำโชคหรือเปล่า ร้อนมากทุกคน ดูเหงื่อดิ เนี่ย โอ้สิวก็คือเห็นชัดมาก เหนื่อย ขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ เหลืออีกโรงเรียนหนึ่งนะตรงนี้ นี่ก็น่ารักนะ นี่ไม่รู้ต้นอะไร มีดอก เสียงนกดังนะคะทุกคน <laughs> มันร้องอยู่ตรงเนี้ย นกหรือเปล่า อุ้ยอันนี้ก็น่ารักนะ น้องมีดอกเล็กๆน้อยๆ ก็อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็คาดว่าจะทำอีกอัน แต่ก็ยังไม่มีใครมาทำให้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้โควิด นะคะ ก็รอไปก่อน นี่ก็มีดอก บานอยู่ นี่อันนี้ก็น่ารักดีนะ สีเหลืองเขียว อาสโตห้าสิบบาท เหมือนตัว คามิเน่แดง คามิเน่สีพีช เป็นอะไรไม่รู้จริง แมมฮุย ขนนก เหลือง ยิมโนเชื้อด่าง เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนะ ต้นเดียวกับเมื่อกี้หรือเปล่า นี่ก็น่ารัก ต้นเดียวกันวะไม่ใช่ งง กุหลาบหิน รีบูเทีย นี่นะคะ หยกน้ำสี หยกนำโชค โลบิเวีย ชินโอ เนาะ โลบีเวียก่อนโลบีเวียเลื้อยต่างๆ ส่วนนี้ห้ามเข้านะคะ ยังไม่ขายจ้า <laughs> แต่ว่าเราแอบถ่ายมาให้ดูเนาะ โอ้นี่น่ารักมากทุกคน ดอกกระปุกกระปิกกระปุกกระปิก ก็ถ่ายให้ดูไกลๆ แค่นี้ละกันเนาะ เหนื่อยมากทุกคน <laughs> ดูงานที วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากให้แบบว่าถ่ายอีกหรือถ่ายที่แบบเจาะจงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย